สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็จะมาสอนวิชาสารเสพติดให้โทษนะคะ จากมื้อนี้กะก่อนที่สิเข้าสู่บทเรียนก็สิมีการผ่อนคลายก่อนนะคะ ให้เฮานั่งสมาธิก่อนนะคะครูก็สิเปิดเพลงให้ทุกคนนะคะนั่งสมาธิ เดี๋ยวนะคะ
เพลงเก่าเนาะ
หลับตานะคะ
ใจบ่ดีก็บ่ไป
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำ ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ดังดอกไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำอากาศ อันบางเบา ลมหายใจเข้า
หายใจเข้าค่ะ
ลมหายใจออ
หายใจออก คิดตามเพลงไปเลยนะคะ
ไม้บา
ผ่อนคลายไปในตัวค่ะ
ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำอากาศ อันบางเบา
สูดหายใจเข้าลึกๆ อืม ผ่อนคลาย ค่อยๆผ่อนคลายออกมาค่ะ อ่า ลืมความร้อนไป เอาความเย็นเข้ามา เข้าสู่ร่างกายแล้วค่ะ
ลมหายใจเข้า ลมหายใจออก ไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำอากาศ อันบางเบา
หายใจเข้า
ลมหายใจเข้า ลมหายใจเข้า ลมหายใจ
ค่อยๆหายใจออก
ออก ลมหายใจออก ไม้บาน ภูผาใหญ่กว้าง ดังสายน้ำช่ำเย็น ดังน้ำอากาศ อันบางเบา
อ่า ค่อยๆลืมตาขึ้นค่ะ ค่ะ เป็นยังไงค่ะ เย็นสบายขึ้นปะคะ
เย็นสบาย
จากฮอนๆเนี่ยแตกๆเย็นสบายขึ้นมาวันที่นี้
สบาย
ค่ะ ก่อนสิเข้าสู่บทเรียนนะคะ ครูก็สิเฮ็ดแบบทดสอบก่อนเรียนก่อน เดี๋ยวแจกกันไปนะคะผู้ละชุด มีดินสอปากกามาป่ะคะแจกกันไปผู้ละชุดนะคะ ปากกาว่ามีเดี๋ยว
เรา
นี่นะคะ
เอามาเดี๋ยวไปให้เราเลย มาเดียวเราให้เพื่อนเดียวให้เอามา กาก็ได้ โอ้ย กาก็ได้เอามากา
เอาปากกา
ผมนั่งตรงนี้
เอาปากกาบอก
ก็ได้จ้ะ ดีก็ได้
อันนี้เป็นดินสอสองบีนะเขาใส่ขุนสอบทดสอบ
เอาละ อันนี้ปากกา เอามาปากกา ไปนั่งไปมาเบิด
มีปากกามีปากกาเปล่านี่เสร็จ
แม่
จ้าเอาดิเอาอย่างใดอย่างหนึ่งเพราะเดี๋ยวนี้ขีดไม่เขียน
มี แดงมีปากกา
มันมีปากกาอยู่ ไม่ปากกาไม่เรียน แม่แม่ แล้วก็ที่บอก
ไม่ได้
ก็ยังว่าบ้านต้องปากกา
ลืมทุกอย่างเลยนะ
แล้ววันบ้านบอกคนนั้นไม่เขียน
แบบทดสอบมีสิบข้อนะคะ แบบทดสอบก่อนเรียน สิบถึงสี่สิบว่าว่าว่าแกว่าเขาอ่านแล้วก็ลองคิดไปตามธรรมดาก่อนค่ะ
กระดาษนี้ กระดาษที่เรา
อันอันนี้แล้วอันนี้เอาลงให้นี่
ใช่ค่ะ
ครบแล้วชื่อนามสกุล
ไม่แบบนั้น
มอต้นระดับมอต้นเขียนไว้ก่อน
แม่นจ้าขีดลง อันใบอันกระดานคำตอบนี่มาจ้าใบขอบสอบนี่บ่
เออ อันนี้อันชื่อนามสกุล
อืมอืม
อ่านอ่านที่ไหมเออเดี๋ยวมันก็จะคืออ่านอ่านที่ไหน แต่เขาก็มาตอบตรงนี้
อ๋อเขียนชื่อแม่
เออเออเขียนชื่อ
เนี่ยเออ เออ
ชื่อนามสกุล
เขียนชื่อนามสกุลลงไปนะคะ มอต้นค่ะ
ต้น
นั่งอยู่ที่ระดับนักศึกษามอต้นนะคะ
อ่านหนังสืออะไร ก็ได้เอาไป
ก็เดินมาเด็ก เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปหา
เออ
มอต้น
เขียนมา
นั่งยิ้ม
อ่านไม่มีแล้วก็ไปนอน
ใช่ค่ะ
น้ำกับ อ่าน น้ำให้เสา ตีขา
ที่เครื่องหมายคูณนี่เนาะ เห็นไหมล่ะ เครื่องหมายคูณนี่แหละ ตอบเครื่องหมายคูณใช่ไหม มองมองตอบ กากบาทไง แม่บอกคุณครู
อะไรค่ะ
เอากากบาท
แม่ค่ะกากบาทนั่นเหรอคะ
เอากอเอาคอเอาคออากาศประมาณนี้ กาแบบไหน กอไก่กอกาเลย
ข้อหนึ่ง
เอาตัวใดล่ะ
เสร็จหรือยังค่ะ เสร็จแล้ว มีใครเสร็จแล้วบ้างคะ เออบอกกันจะเสร็จแล้ว
ข้อสอง
หน้ามืด
ก็ได้กินยาเสพติด
<laughs>
ที่ไปกวด นี่แล้วกวด สาม สี่
ลูกบ่ใส่ไปแม่ลูกบ่ใส่ก็มันเป็นพอพอเดี๋ยวมันเออพอมันเป็น เออ ที่ซอยเดียว
เสร็จหรือยังคะ
ยังค่ะบ่ได้ข้อสองข้อ
จ้ะตั้งแต่จ้ะ เอาไว้ก่อนเนาะ งั้นเราก็เห็นเป็นหลังเรียนแทนนะคะ ตอนนี้ก็ฟังครูก่อนนะคะมันติดมันติดเกินเวลานะคะค่ะ สารเสพติดนะคะก็คือให้โทษนะคะ ก็คือผู้ที่เสพเข้าสู่ร่างกายเกินขนาดก็คือกินสูบฉีดหรือดมติดต่อกันเป็นเวลานานนะคะจะเกิดผลเสียต่อสุขภาพร่างกายและจิตใจนะคะค่ะ เมื่อใช้แล้วต้องมีอาการอย่างแรงกล้าที่จะเสพเมื่อเสพนั้นต่อไปอีกนะคะ เมื่อหยุดใช้ยาเสพติดนะคะก็จะมีอาการ น้ำมูกไหลปวดเมื่อยตามตัวหาวจามวิงเวียนอาเจียนทุรนทุรายนะคะจากคลุ้มคลั่งขาดสติโมโหเห็นปะคะเขาขากันตายจนพ่นยาบ้าเสพยาบ้านะคะ ค่ะ สรุปได้ว่านะคะสารเสพติดนะคะให้โทษเป็นพิษที่ร้ายแรงต่อบุคคลครอบครัวชุมชนสังคมประเทศชาติร้ายแรงค่ะหอดประเทศชาติประเทศนี้และเมื่อบุคคลเสพสารเสพติดเข้าไปแล้วจะเกิดติดสารเสพติดนั้น เมื่อเขาต้องการเสพขึ้นเรื่อยๆนะคะเพราะเขาติดเขาสิบ่ยังเลยเขาติดอยากเสพไปเรื่อยๆบอกอย่างนี้บ่เคยติดนะคะแต่ว่า <laughs> เขาก็เรียนรู้นะคะเพื่อว่าเป็นการป้องกันตนเองนะคะช่วงนี้มันก็หนาร้อนนำเนาะ ยาบ้ามันก็ราคาถูกพร้อมเพิ่นก็อีกมันมากำหนดว่าอิหยังก็ หาเม็ดบ่ผิดกฎหมายเห็นไหมมันก็เป็นนั่นอีกนะคะ ค่ะ ประเภทของสารเสพติดก็คือประเภทหนึ่งประเภทกดประสาทนะคะ ก็จะมีฝิ่นมอร์ฟีน เฮโรอีนนะคะ เป็นยากล่อมประสาทค่ะ ประเภทกระตุ้นประสาทก็จะมียาบา ยาอี กระท่อม เห็นไหมคะน้ำท่อมน้ำท่อมสงกรานต์คนขายหลายหลายอยู่โคราชไปเที่ยว โคเคนนะคะ พบว่าผู้เสพติดจะมีอาการหงุดหงิดกระวนกระวาย จิตใจสับสนหวาดระแวงนะคะ ข้อสาม ประเภทหลอนประสาทก็คือ แอล เอส ดี เห็ดขี้ควายเป็นต้น ผู้เสพนะคะจะมีอาการประสาทหลอนฟั่นเฟือง เห็นแสงสีวิจิตรพิสดาร คิดเพ้อฝันไปนะคะว่าเป็นแสงสีสวยงาม บ่มีสิ่งที่ว่าบ่ดีเขาก็สิคิดไปในทางที่ว่าสวยงามนะคะ เป็นจิตบ่ปกติแล้ว สี่ ประเภทออกฤทธิ์ผสมผสานก็คือทั้งกระตุ้นประสาท กดประสาทและหลอนประสาทร่วมกัน ผู้เสพติดจะมีอาการหวาดระแวงนะคะ ค่ะ สรุปนะคะ โทษและอันตรายทางกายและจิตของสารเสพติดบัดนี้ครูสิออกมาเว้านะคะว่า มันมีโทษอีหยังแน่ ต่อร่างกายเฮา ต่อคนในครอบครัว ต่อชุมชน ต่อประเทศชาติ เดี๋ยวขออาสาสมัครจากสองคนนะคะ ออกมาเว้าอยู่หน้าห้องให้หมู่ฟังแหน่ เอาพี่ก็ได้ แนะนำตัวทุกคนด้วยนะคะ มาขอกันก่อนมาก่อน
สวัสดีค่ะ ชื่อธนวัฒน์ พรหมานอกนะคะ
จ้าอ่ะความเป็นโทษของการเสพติดเกิดจากหยัง
เกิดโทษของยาเสพติดบ่ค่ะ
จ้ะนี่ไงอ่ะโทษที่เกิดจากร่างกาย ร่างกายทรุดโทรม
ร่างกายทรุดโทรมผอมแห้งแรงน้อยนะคะ มีความต้านทานโรคต่ำทำให้เป็นโรคต่างๆได้ง่าย มีบุคลิกมีบุคลิกภาพไม่ดีค่ะ หมดสง่าราศีหงุดหงิด อารมณ์ปรวนแปรกระวนกระวาย ประสาทหลอนคลุ้มคลั่งเกิดอุบัติ
เนี่ยบ่ได้นอนบ่ได้สิเลยอุบัติภัยได้ง่าย
อุบัติ อุบัติภัยได้ง่ายค่ะ
อ่า ขอบคุณค่ะปรบมือให้เพื่อนด้วยค่ะ
เก่งมาก
เก่งมาก ต่อไปนะคะ ให้พอสำอางนะคะ ออกมาบอกให้หมู่ฟังเลยค่ะ โทษของยาเสพติดทางด้านสังคม หัวอีก ยังได้ออกสิโทษและอันตรายทางสังคมอ่านให้หมู่ฟังเลยค่ะ
รอดนะคะเราอยู่แล้ว
ก็สิมาทางนี้เนาะ
ค่ะ
คิดเลย
ค่ะ
ครับโทษ โทษและอันตรายทางด้านสังคมก็คือหนึ่ง เป็นที่รังเกียจครับ ของบุคคลทั่วไปในสังคม ต่อมาก็มีความผิด ตามกฎหมายถ้าผู้ใดเสพเนี่ยมีความผิดตามกฎหมาย นะครับ ข้อสามนี่ก็ เสียชื่อเสียงเกียรติยศ ทั้งของตน ทั้งของตนเองและวงศ์วานญาติตระกูล
อืม
ตระกูลผู้ใดถือยาเสพติดเข้าไปก็ดี นินทากาเมทั่วราชอาณาจักรของหมู่บ้าน ข้อสี่นี่ก็เป็นการนะครับข้อสี่เป็นภาระแก่สังคมในการรักษาป้องกันและปราบปรามนะครับ ข้อห้า เป็นภัยต่อสังคมและเป็น ปัญหาในการรักษาความสงบ เรียบร้อย ของหมู่บ้านครับ
ปรบมือให้ด้วยค่ะ ค่ะต่อไปนะคะครูก็จะเฮ็ดแบบทดสอบหลังเรียนนะคะก็คือเฮ็ดต่อเลยค่ะแบบทดสอบหลังเรียนนะคะ เราครูก็จะเฉลยนะคะสิบข้อทำต่อให้เสร็จเลยนะคะ เดี๋ยว เว้นไว้
เอาไปอ่านดอก
เอาที่เกินการอะไรไหม
เอาเลย
อ้าวแล้วประมาณการนี่
อ่า
เออเจ้าเจ้าต้องประมาณการตุ๊กตาเจ้า มันต่าง
เสร็จไปค่ะ โอเคเนาะเพื่อเป็นการกระชับเวลาครูจะถือว่าเสร็จหมดเลยนะคะจ้าอ่านนะคะครูจะเฉลยนะคะข้อหนึ่งถึงข้อสิบนะคะข้อหนึ่งข้อใดเป็นการหลีกเลี่ยงตนเองจากสิ่งเสพติดให้โทษข้อไหนคะ
กอไก่
กอไก่ถูกต้องค่ะไม่คบหาสมาคมกับผู้ที่ติดสิ่งเสพติดค่ะ ข้อสองสิ่งคนที่ติดสิ่งเสพติดเมื่อไม่ได้เสพจะมีอาการอย่างไร ข้อไหนค่ะ
ขอไข่
ข้อขอไข่
ขอไข่ถูกต้องค่ะคลื่นไส้อาเจียนและหาวบ่อยๆ
ข้อกอไก่
ข้อสามมอร์ฟีนและเฮโรอีนเป็นสิ่งเสพติดที่ออกฤทธิ์ต่อประสาทอย่างไรข้อไหนคะ
ขอไข่
กอไก่
กดประสาทถูกต้องค่ะข้อสี่จากการวิเคราะห์พบว่าสาเหตุที่ทำให้วัยรุ่นติดสิ่งเสพติดมากที่สุดคือข้อใด ข้อไหนคะ
ขอไข่
ข้อขอไข่
ถูกต้องค่ะอยากลองนะคะอยากรู้อยากลองอยากเห็นนะคะ น้ำมูจังสินะคะข้อห้าข้อใดคือหลักการหลีกเลี่ยงยาเสพติด ข้อไหนคะ
คอควาย
ข้อคอควาย
ถูกต้องค่ะปฏิเสธการถูกชักชวนข้อหกข้อใดคือความหมายสิ่งเสพติด
งองู
ข้ององู
ค่ะ ถูกต้องค่ะ สิ่งที่เสพเข้าไปแล้วจะเกิดความต้องการอย่างแรงกล้าที่จะเสพไปเรื่อยๆ และเพิ่มปริมาณขึ้น จนทำให้เกิดเป็นภัยต่อร่างกายและจิตใจ ข้อเจ็ด ยาเสพติดให้โทษแบ่งเป็นกี่ประเภทคะ
งองู
งองู ถูกต้องค่ะ สี่ประเภทนะคะ มี ประเภทกดประสาท กระตุ้นประสาท หลอนประสาท แล้วก็ออกฤทธิ์ผสมผสานนะคะ อ่า ข้อแปด ผู้ติดสิ่งเสพติดประเภทเฮโรอีนหรือมอร์ฟีน มักชอบสวมเสื้อแขนยาวเพราะอะไร
ปกปิดรอยเข็ม
ค่ะ กอไก่ ปกปิดรอยเข็มฉีดยานะคะ ข้อเก้า การป้องกันติดยาเสพติดควรทำอย่างไร ข้อไหนคะ
เล่นกีฬา
ถูกต้องค่ะ เล่นกีฬา ข้อสิบ ข้อใดคือสาเหตุของการติดยาเสพติด
งองู
ค่ะ งองูถูกทุกข้อ นางยุนี่มีไผถือทุกข้อ ยกมือขึ้นค่ะ ยกขึ้นสูงๆค่ะ คุณจะนำนะคะ อ่า สิบข้อมีสองคน เก้าข้อค่ะ มีหนึ่ง มีสองคน แปดข้อ
แปดข้อกับน้ำมูล
สอง แปดข้อ ไม่ได้เป็นตามาได้แปดข้อ เจ็ดข้อ อ่า
ผิดเบิด
ก็น้ำมูล
หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ค่ะ แสดงว่ามีคนต่ำก็หาข้อกับถือว่าผ่านนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว ครูก็จะแจกใบความรู้นะคะ กลับไปทำเป็นการบ้านมาส่งครูในสัปดาห์ต่อไป สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณนักเรียนมากค่ะ ขอบคุณค่ะ
เดี๋ยว ลอง
แม่ว่าเอา